วันนี้จัดเต็มนะครับกับงานพี่ใหญ่ขอโชว์น้องเล็กขอแชร์ กิจกรรมจัดเต็มครับจากพี่น้องสหายสายบรรทุก แล้วก็ทีมงาน สวัสดีทักทายไปยังกลุ่มบริษัทสุดชัยนครปฐมครับอู่สอสมบัติดำเนินสะดวกสอสมบัติดำเนินสะดวกนะครับ เอส ที Taylor นครปฐม พี ซี วาย Auto Part ครับสมชายเทอร์โบบ้านหลวง โอช่างโป้สีสิบล้อซิ่งเอ็มตีระเบิด
Take a journey
เสียหมูสีพรกิจวัฒนาช่างต่อวันลาโอช่างเล็กบางแพเสียน้อยธัญมาศกวินครับ และสวัสดีเฮียตีเล็กด้วยนะครับกัลยาวุฒิพงศ์ครับ
To command the endeavor.
ท้าทายไปยังทีมงานฮอตซาวดำเนินต้นใบพัดแม่กอง ไอ คิว เก้า โอเคมีอะไรเพิ่มเติมนะครับส่งมาทางช่องแชทได้เลยครับช่วงนี้น้องคอยที่พร้อมด้านหน้าเวทีด่วนเลยจากที่รักจ๋า